สวัสดีครับมินมาแคนแฟนลำเพลินครับนี่พี่น้องมากินข้าวนำกันครับมื้อนี้อยู่ร้านลาบนะครับ นี่บอกว่าซื้อร้านไหม ไม่เห็นแต่ป้ายหมูกระทะ
ลาบอุบล
ร้านลาบอุบลนะครับ อุบลมหาลาบนะครับ ผมอยู่ หนองโพนะครับ นครสวรรค์นะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีเนี่ยแนวสั่งพี่น้อง ถ่ายมอดดีกว่า
อันนี้
นี่พี่น้อง น่ากินพี่น้องเบิ่ง มีลาบสุกมีต้มแล้วก็มี เนี่ยทอดพี่น้อง ลองเบิ่งครับ อือหือ บอกเลย
ลอง โอ้ส่วนกัน
กรอบดีครับเลยใช่ไหม เบอร์กรอบดีขนาดครับพี่น้อง
ลาบเนื้อและลาบเป็ด ลาบหมูบ่
ลาบเนื้อสุก
อันนี้กินอนามัยเนี่ย
ตรงนี้
โอ้ยพี่น้อง แซ่บ เนี่ย เป็นยังไง อืม นี่พริกทอดนี่พี่น้องเลย ได้การครับ แซ่บเลย ขอนำกันเด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ได้ ขออภัยครับ ต้มกระดูกอ่อนพี่น้อง อืม ไว้คือจะมากินครับ
ยำตัวซี่
บิด
ยำตัวซี่
กินน้ำ เป็นไงอาจารย์ แซ่บ ไปกัน
บ่าวสีเทพ
บ่าวสีเทพบ่าว
บ่าวเสือเกต
บ่าวสีเกต
ครับ
อืม บ่าวสีเกตทั้งคู่เลย
ไปได้
เออ แบบ เอ้ยเพิ่นทอดผักกูดแซ่บอยู่ว่ะแต่เนี่ยเบิดเด้อ หึ
เนื้อทอดอะไรอยู่
เพิ่นทอดผักกูดแซ่บเด้แต่เนี่ยเบิดเด้อ
มอสตั้งแต่ทอดเองมอส
พี่น้อง อืม ยังเบิดได้ครับเดี๋ยวจะอิ่มเขาแล้ว กับเขาได้ ไม่ใช่หยัง
ตักลาบ
อ๋อ
อะไรนะ
ไปตักลาบ
มาแล้วครับเดี๋ยว
ขาดก้อยกับสั่งใหม่ ต้องรอคิว
ขาด
ขอก้อยผมก่อน
ขาดก้อย สนุกแล้วเนี่ย ลาบเป็ด
ดึงหนีมันนะเดี๋ยวมันดึงหนี แต่เรียงให้เรียงแบบนี้
บ่ มันสิเคียง
นี่ลาบเป็ดนะครับ
ลาบเป็ดนี่พี่น้อง
หนังกรอบ
ครับ เบิ่ง
ๆ
แซ่บคือเก่า
ลาบเป็ดแซ่บว่ะ เฮ้ย
อื้อหือพี่น้องเอ้ย
ลาบเป็ดแซ่บว่ะประหยัดลาบเป็ดแซ่บ
กรอบอยู่
ลาบลิเวอร์พูล
อือหือ
ไม่ว่าวิธีการกินนะ ก็ตักเลย ตักนี้มาโคตรมาใส่น้ำเลย
ลูกน้องแกกินแตงกับซอสมะเขือเทศแล้ว เลี้ยงง่ายอยู่ดอกเนาะ
เหลือชิ้นนึงเอาเลย อย่างเงี้ย กาแฟสลัวสลัวนี่มอสแดกอะ
มาเลยพี่น้อง
แค่เขาทำแซ่บอยู่ ทุกอย่างเลย
ครับ โอ้ลิขสิทธิ์มาแล้ว จะไม่โกง พี่น้องรอแล้วมาด้วยครับ ลาบเป็ด ลาบเป็ดอุบล นี่พี่น้องพริกทอดเนี่ยสุดยอดเลยนะ ลาบเป็ดนะครับ
แซ่บมากเลย อร่อย ทำอร่อยเลย
ลาบเครื่องทอดนะครับลาบเป็ดเครื่องทอด อือหือพี่น้อง
ขอประหยัดก็อร่อย
อืม
อร่อยบ้างนะ จานจัดต้องแกงอ่อม
อืม
ถ้าตัวสั่งได้นะ
มาแล้วพี่น้องนะ
เข้าอยู่ไว้ยัด ฮะ
หนึ่ง
กลับไปเนี่ยปลา
เผ็ด
จะหอม มอดเดี๋ยวนี้
เนี่ย แต่นี่ผมด้วยนะ ผมกินไม่ครบสองห่อนะ
โอ้ยอะเล่นกูได้บักพริก เอาพี่ขอน้ำหน่อย พี่น้องเลยสุดยอด พริกทอดเด่นคอยแล้ว
เอาไปตีน้ำเปล่าพี่
เดี๋ยวแม่เพื่อน พี่น้องเลย ถือบักพริกไป2 เม็ดบ้างหัน
ดับพริก
สุดยอดนะ
อุ้ย ไก่กระตุกกรอบ ใส่ใบขนุนน้ำเลยแม่นเลย
อืมบางขนุนนะ
มันมีทอดเนาะ มาเร็วเค็มเร็วครับ ประมาณ8 นาที ในการกินข้าวของเขา
แต่ร้านข้าวอร่อย
เดี๋ยวสองอย่างด้วยยัด
เนาะ เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าว่ากันใหม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ